สวัสดีค่ะทุกคนเราอยู่กับช่อง P.prim Gamer นะคะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Stack อะไรนะ เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูค่ะแป๊ก โอเคเราขึ้นภาพให้ดูนะคะ แล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญค่ะ คือคุณบูมบีมกับคุณพุทโธจากช่อง
พุทโธ Family Channel ค่ะ
พุทโธ Family Channel นะคะ โอเค วันนี้เราก็จะมาเริ่มเล่นกันนะคะแล้วเราจะพูดซ้ำทำไมโอเค เราก่อนแรกนะคะ เราก็จะมาโอน้อยอ่อนแล้วก็เป่ายิงฉุบว่าใครจะได้เล่นที่หนึ่งที่สองที่สามนะคะ โอเค โอน้อยอ่อน คนแรก
ออกคนแรกเลย
โอเคสองคนนี้เป่ายิงฉุบกัน
เรียนฉุบเอ้ยชนะก็คนที่สอง
โอเคหนึ่งสองสามโอเค โอเคค่ะ หนูก็ได้เริ่มเล่นเป็นคนแรกนะคะหนูก็จะเล่น <laughs> โอเคค่ะก็ขออนุญาตหัวเราะค่ะ
น้องอะดิ น้องน่ารัก ตัวเล็กอะถือป้ายเดินเล่น
โอเคค่ะ เราก็จะมาเริ่มเล่นกันค่ะ เราเป็นคนแรกค่ะ แล้วก็พุทโธ Family Channel จะเป็นที่สองแล้วก็ภูมิก็จะเป็น ที่สามนะคะ โอเค คนสุดท้าย
โอ้เก่งอ่ะ โห ยิ่งดูยิ่งง่วง เกมนี้ไม่เคยเล่นเลยแต่ว่าพอเห็นแล้วว่าทำยังไง โอ้ดูยากเหมือนกันนะเนี่ย
ยากนะ
อ๋ออันนี้เคยเล่นอยู่ แต่ว่ามัน ใครชนะจะได้อะไร
ชนะ ไม่ได้อะไรเอ้ยโอเค เดี๋ยวจะเลี้ยงขนมเอาชนะ
ไม่
อุ้ย ได้69ได้เยอะที่สุดทำลายสถิติแล้ว โอเค คนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคุณพุทโธโอ๊ยออดดัง
อ๋อเล่นอ๋อ
ออดดัง รอออดเสร็จก่อน
เสียงออดดังมากอะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็น
ไม่เคยเล่นไงปัญหา มันอยู่ตรงที่ไม่เคยเล่นค่ะ
โอเคค่ะ ออดก็หยุดดังไปแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นพุทโธ
ได้ไงวะ
อะไรเป็นพุทโธ Family Channel นะคะ
ไม่เคยเล่นเกมไงครับ ทุรีค่ะ
เริ่มเลยค่ะ กดอีกแล้ว
ไม่เคยเล่นอ่ะ
กดเลย
ไม่เคยเล่น ถือว่าเล่นครั้งแรกไง ถือว่าเล่นครั้งแรก ถือว่าเล่นครั้งแรกถือว่าเล่นครั้งแรก
โอเค คุณพุทโธก็ได
กด โคตร้มั่ว
สถิติ
24
24นะคะต่อไปก็จะเป็นคุณบูมบีมนะคะ
ไม่เคยเล่น
เริ่มเลย โอ้ย
ไม่ต่างกันเลย
คุณบูมบีมก็ โอ้บ้าขนาดนี้เล่น 15โอเคค่ะทุกคน
ได้ 15
คุณบูมบีมก็ได้10สถิติ15นะคะ
น้อง
แล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นราวทูหรือว่าตาที่2นะคะโอเคไปเริ่มกันเลยค่ะ
69 อย่างเลิศ
โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้ก็ขอตัดสัญญาณนะคะเพราะเมื่อกี้ค่ะผู้ปกครองของพวกเราโทรมานะคะของหนูนี่แหละค่ะของหนูนี่แหละพูดสอง นั่นแหละค่ะงั้นก็มาเล่นกันต่อค่ะแต่จะได้เล่นอีกแค่แป๊บเดียวนะคะรักทุกคนนะคะ
ฉันไม่เล่นเลยพี่เล่นอ่ะ
โอเคทุกคนจะเล่นอยู่ไหม
เริ่มมีสมาธิแล้วใช่ไหมได้ทำ เฮ้ยเริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้วเริ่มมาแล้ว ตีมาพยายามนี้แล้ว
สติมามัน
เอา
สติหายสติหาย โอ้สติหายละ41
สติหายเลย
โอเคสถิติของผมต่ำกว่าเดิมครับเป็น41โอเคต่อไป
ของเราจะต่ำกว่านี้ค่ะ
คุณมุโท โอ้โห
ข่าวด้วย
คุณมุโทนะครับก็เล่นอย่างตั้งใจตอนนี้ตรงมากตรงมาก แต่ตี
อย่าชมเยอะเดี๋ยวสติหาย ไม้แล้วไม่ไป
36โอเคครับท่านผู้ชม
สติหาย
คุณบูมบีมขอตัดสินนะคะเพราะว่าคุณบูมบีมจะไม่เล่นต่อแล้วโอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดช่อง
พุทโธ family chanel ได้ไหมค่ะ
โอเคค่ะทุกคนบ๊ายบาย